การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยฐานะ นางสาวศิริรัตน์ แซ่ลิ่ม ตำแหน่งครู ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ตารางสอน รวมจำนวน สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดังนี้ กลุ่มทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ห้า ชั่วโมง กลุ่มทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก ห้า ชั่วโมง กลุ่มทักษะทางสังคม สี่ ชั่วโมง กลุ่มทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน ห้า ชั่วโมง กลุ่มทักษะการรับรู้และแสดงออกทางภาษา สี่ ชั่วโมง กลุ่มทักษะทางสติปัญญาหรือการเตรียมความพร้อมทางวิชาการ สี่ ชั่วโมง กลุ่มทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการ สาม ชั่วโมง รวมทั้งสิ้น สามสิบ ชั่วโมง ภาระงานสอนหน่วยบริการปักธงชัย ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตร การช่วยเหลือระยะแรกเริ่มสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้สอดคล้องกับการบริหารสถานศึกษาและเหมาะสมกับผู้เรียน ข้อที่ หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยใช้แบบประเมินพัฒนาการเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ อายุแรกเกิดถึง หก ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา และจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี แผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี ให้เหมาะสมกับความสามารถและความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียนแต่ละบุคคล ตลอดหนึ่งปีการศึกษา ข้อ หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ตามหลัก สาม อาร์ และใช้เทคนิคการสอนหลากหลายตรงความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียนแต่ละบุคคล ข้อที่ หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับแผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี รวมถึงนำผู้เรียนเข้าใช้แหล่งเรียนรู้ เพื่อให้เกิดการจัดการเรียนรู้ ข้อ หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวัดและประเมินผลผู้เรียนตามสภาพจริง ทั้งก่อนเรียนและหลังเรียน ประเมินผลผู้เรียนด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย นำผลที่ได้มาวิเคราะห์ผู้เรียน และเป็นแนวทางจัดการเรียนรู้ ข้อ หนึ่งจุดหก ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียน คัดกรองประเภทความพิการผู้เรียนเพื่อนำผลมาใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในรูปแบบที่หลากหลาย ข้อที่ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนเพื่อให้เอื้อต่อการเรียนรู้ อากาศปลอดโปร่ง ปลอดภัย และมีสื่ออำนวยความสะดวกที่จำเป็นต่อความพิการของผู้เรียน ข้อที่ หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน โดยมีการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงามของผู้เรียน ความรับผิดชอบ และมีความรู้สึกดีต่อตนเองและผู้อื่น ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้อที่ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำสารสนเทศของผู้เรียน ให้มีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และเป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ข้อที่ สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการจัดการทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คัดกรองนักเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียน ประชุมผู้ปกครองนักเรียน ให้คำปรึกษาและดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ในการเก็บรวบรวมข้อมูล ด้วยวิธีการสัมภาษณ์ สังเกต และกระตุ้นการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย ข้อที่ สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าดำเนินงานด้านการเรียนการสอน ครูประจำหน่วยบริการปักธงชัย ด้านฝ่ายบริหาร วิชาการ งานบริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม อี ไอ และให้คำปรึกษาแนะแนวและส่งต่อผู้เรียน ข้อที่ สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าได้ประสานความร่วมมือ ประชุมผู้ปกครอง ติดตามการเรียนรู้หลายช่องทาง ประสานงานร่วมกับภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียนให้มีความร่วมมือกับชุมชนในการเข้าร่วมกิจกรรม และมีการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ และเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้อที่ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการประชุมอบรมสัมมนาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ และรายงานผลการประชุมอบรมสัมมนาอย่างเป็นระบบไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง และเผยแพร่ความรู้ที่ได้จากการประชุมอบรมสัมมนาไปยังครูที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ข้อที่ สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการและสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยครูหน่วยบริการเขตสาม ร่วมกับนักสหวิชาชีพ ศึกษาปัญหา กำหนดเป้าหมาย แลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาการเรียนรู้ ข้อที่ สามจุดสาม นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้านำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในการสร้างสื่อ หรือแนวทาง หรือกระบวนการ หรือวิธีการสอนมาพัฒนาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และพัฒนาสื่อนวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทักษะทางสติปัญญาหรือการเตรียมความพร้อมทางวิชาการ เรื่อง การจำแนกสีจากวัตถุต่างๆ ของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการปักธงชัย โดยใช้สื่อการสอนแผงไข่สี ข้อที่หนึ่ง สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และปัญหาของผู้เรียน จากการประเมินความสามารถพื้นฐานนักเรียนพบว่า นักเรียนไม่สามารถจำแนกสีจากวัตถุต่างๆได้ โดยการจำแนกสีมีความจำเป็นในการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียน ช่วยกระตุ้นพัฒนาการด้านสติปัญญา กลุ่มทักษะทางสติปัญญาหรือการเตรียมความพร้อมทางวิชาการ ได้แก่ การรับรู้ทางอารมณ์ การรับรู้ทางภาษา และการสังเกตสีต่างๆ จากวัตถุที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การเลือกสวมเสื้อผ้า สัญลักษณ์ตามกฎจราจรของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ที่มารับบริการการเตรียมความพร้อมที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการปักธงชัย พัฒนาผลสัมฤทธิ์นักเรียนโดยใช้สื่อการสอนแผงไขสี ข้อที่สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง ศึกษาข้อมูล วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล จัดทำแผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี สอง ดำเนินการจัดทำสื่อการสอนแผงไข่สี สาม จัดกิจกรรมการเรียนการสอน สี่ บันทึกหลังการสอน บันทึกการเรียนรู้ของผู้เรียน ห้า วัดผลประเมินผล หก จัดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เจ็ด สอบถามความพึงพอใจของผู้ปกครอง ข้อที่สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ในศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการปักธงชัย จำนวนหนึ่งคน เชิงคุณภาพ นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ในศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการปักธงชัย สามารถจำแนกสีจากวัตถุต่างๆ โดยใช้สื่อการสอนแผงไข่สี ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่านค่ะ